ยอดผู้ป่วยโควิดในประเทศยังคงพุ่งสูงอย่างต่อเนื่อง วันนี้ 21,838 ราย บุคลากรทางการแพทย์ทำงานอย่างหนักและเสี่ยงต่อการติดเชื้อ
ขอให้หมอรักษาคนไข้ทุกคนให้หายและปลอดภัย สู้ ๆ ครับ
ท่ามกลางความสับสนพระองค์นำข้าไป เมื่อน้ำตาหลั่งไหลพระองค์ทรงรับฟัง สิ่งมากมายเปลี่ยนไป พระองค์ไม่เคยแปรผัน ในทุกเวลาและทุกทุกวัน พระเจ้าทรงครอบครอง ท่ามกลางความโหดร้ายพระองค์อยู่ข้างกัน ในโลกที่บีบคั้นพระองค์ทรงเมตตา พระองค์ทรงเคลื่อนไหว ไม่เคยหยุดและเหนื่อยล้า ในทุกเวลาข้าหายใจ พระเจ้าทรงครอบครอง
ขอบคุณที่ช่วยดูแลคนป่วยทั้งประเทศนะคะ
ขอพระเจ้าอวยพรคุณหมอให้สุขภาพแข็งแรงสู้ๆนะครับ
ขอให้พี่พยาบาลสู้ๆนะคะ
ขอให้พระเจ้าอวยพรคุณหมอและพยาบาล ให้ทีมแพทย์ทุกท่านสู้ๆนะครับ
ขอเป็นกำลังใจให้พี่พยาบาลแล้วก็หมอทุกคน
ขอให้พระเจ้ารักษาคุณหมอให้ไม่เป็นโควิดกับพยาบาลด้วย
ขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ทุกๆคน ทั้งคุณหมอคุณพยาบาลที่คอยดูแลรักษาพวกเราเป็นอย่างดี
เป็นกำลังใจให้สู้ๆต่อไปนะคะ
ขอบคุณบุคลากรและคุณหมอพยาบาลทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่รักษาเราหายแล้วเราได้กลับบ้าน
คุณคือวีรบุรุษ วีรสตรี ในสงครามโควิดครั้งนี้
ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลัง
บุคลากรทางการแพทย์ทุกคนนะคะ
ขอต้อนรับน้องๆเข้าสู่การนมัสการพระเจ้าในเช้าวันนี้ค่ะ ถ้าเราพร้อมแล้วให้เรายกมือขึ้นสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันค่ะ พระคำของพระเจ้าได้บอกกับเราว่า ข้าพเจ้าจะถวายสาธุการแด่พระยาเวห์ตลอดไป คำสรรเสริญพระองค์อยู่ที่ปากข้าพเจ้าเสมอ ข้าพเจ้าได้แสวงหาพระยาเวห์และพระองค์ทรงตอบข้าพเจ้า และทรงช่วยกู้ข้าพเจ้าให้พ้นจากความกลัวทั้งสิ้น ให้เราสงบใจนมัสการพระเจ้าด้วยกันค่ะ พระเยซู พระผู้ช่วย ไม่มีผู้ใด เทียบพระองค์ ในทุกๆวัน ฉันอยากสรรเสริญ ความรักยิ่งใหญ่ของพระองค์เจ้า พระทรงเป็น ที่กำบังป้อมปราการและ กำลังใจ เชิญทุกชีวิต และทุกๆสิ่ง พากันสรรเสริญ พระ เจ้า สรรเสริญพระเจ้าทั่วโลกา ร่วมร้องเพลงพลังและฤทธิ์เดชสรรเสริญกษัตรา ภูเขากราบลงและทะเลคึกคะนองส่งเสียงร้อง สรรเสริญฉันร้องชื่นชม ยินดีในฝีพระหัตถ์ฉันจะรักพระองค์ตลอดชีพวางไว้ ไม่มีสิ่งใด จะเปรียบป นสัญญากับพระองค์ ให้เรานมัสการพระองค์ พระเยซู พระผู้ช่วย ไม่มีผู้ใดเทียบพระองค์ ในทุกๆวัน ฉันอยากสรรเสริญ ความรักยิ่งใหญ่ของพระองค์เจ้า พระทรงเป็น ที่กำบังป้อมปราการและ กำลังใจ ฉันทุกชีวิต และทุกๆสิ่ง พากันสรรเสริญ พระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าทั่วโลกา รวมร้องเพลงพลังและฤทธิ์เดชสรรเสริญกษัตรา ภูเขากราบลงและทะเลคึกคะนองส่งเสียงร้องสรรเสริญ ฉันร้องชื่นชมยินดีในฝีพระหัตถ์ ฉันจะรักพระองค์ตลอดชีวงไว้ ไม่มีสิ่งใด จะเปรียบปานสัญญากับ ไม่มีสิ่งใด จะเปรียบปานสัญญากับ ไม่มีสิ่งใด จะเปรียบปานสัญญากับพระองค์
วันนี้เราจะมาท่องจำข้อพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะ เราจะสะสมพระคำของพระเจ้าไว้ในจิตใจด้วยกัน เด็กๆคะ พร้อมแล้วให้เรามาอ่านพร้อมกันนะคะ 1 2 3 เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีโอกาสให้เราทำดีต่อทุกคนและเฉพาะอย่างยิ่งต่อคนที่เป็นสมาชิกของครอบครัวแห่งความเชื่อกาลาเทียบทที่6ข้อที่10เด็กๆเก่งมากค่ะเอ๊ะความหมายของมันคืออะไรเนาะ ใช่แล้วค่ะก็คือให้เราที่จะทำดีกับทุกคน ไม่ว่าจะเชื่อพระเจ้าหรือไม่เชื่อพระเจ้าเราก็ทำดีกับคนทุกคนนะคะแต่ว่าพระคัมภีร์บอกว่าแต่โดยเฉพาะคนที่เชื่อนะคะให้เรายิ่งต้องทำดีกับเขาเลยนะคะหวังว่าเด็กๆนะคะสามารถจะทำได้ใช่ไหมคะ โอเคแต่ว่าวันนี้เราจะมาท่องจำข้อพระคัมภีร์นะคะครูอาจมีท่าเพื่อช่วยให้เราจำข้อพระคัมภีร์ได้ง่ายขึ้นนะคะพร้อมแล้วทำตามกับครูเลยนะคะ1 2 3เพราะฉะนั้น เมื่อเรามีโอกาสให้เราทำดีต่อทุกคน และเฉพาะอย่างยิ่งต่อคนที่เป็นสมาชิกของครอบครัวแห่งความเชื่อ กาลาเทียบทที่6ข้อที่10ค่ะ เด็กๆคะไม่ยากใช่ไหมคะ ให้เราทำพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ พร้อมหรือยัง1 2 3เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีโอกาสให้เราทำดีต่อทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อคนที่เป็นสมาชิกของครอบครัวแห่งความเชื่อ กาลาเทียบทที่6ข้อที่10เก่งมากค่ะเด็กๆเด็กๆคะให้เราทำนะคะแล้วส่งคลิปมาส่งครูหวานนะคะคนที่ทำพร้อมกับท่ามาครูหวานจะให้คูปอง5คูปองค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรเด็กๆนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆแล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็ทุกคนที่ชมคลิปนี้นะคะ วันนี้ขวาจะมาแบ่งปันพระคำของพระเจ้านะคะในหมวดของเปาโลและเพื่อนนะคะอาทิตย์ที่แล้วพี่ติ๊กนะคะก็พูดถึงเพื่อนของเปาโลคนหนึ่งนะคะนั่นก็คืออานาเนียนะคะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นหัวข้อเรื่องบารนาบัสช่วยเปาโลค่ะใช่แล้วค่ะนั่นก็คือเพื่อนของเปาโลในวันนี้นะคะก็คือชื่อว่าบารนาบัสค่ะ ค่ะเด็กๆคะก่อนที่เราจะมาฟังพระคำของพระเจ้าครูหวาก็มีเกมเกมหนึ่งที่อยากจะเล่นกับเด็กๆนะคะและเกมนี้ก็ไม่ยากเลยค่ะชื่อเกมว่ารู้สึกอย่างไร ครูหวาจะพูดมีหลายประโยคนะคะเมื่อครูหวาพูดถ้าเรารู้สึกดีให้เราทำอย่างนี้รู้สึกดีเอาหัวแม่โป้งทั้งสองข้างนะคะขึ้นนะคะแล้วก็ถ้าเราฟังแล้วรู้สึกไม่ดีให้เราเอาหัวแม่โป้งลงอย่างนี้นะคะง่ายๆนะคะเด็กๆคะพร้อมจะเล่นหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะ1 2 3เด็กๆทำงานได้ดีมาก เป็นไงคะ รู้สึกยังไงให้เราทำด้วยนะคะ ทำไมถึงได้ซู่ซ่ามอย่างเงี้ย พอใช้ได้ ครั้งหน้าทำให้ดีกว่านี้นะ แต่งตัวตลกเชียว เธอมางานเลี้ยงของฉันไม่ได้เลยนะ ฉันจะช่วยเธอทำงานนะ ดีใจจังเลยที่มีเธอเป็นเพื่อน เด็กๆคะเป็นไงคะเกม รู้สึกยังไงหวังว่าคงไม่ยากเนาะมีหลายประโยคนะคะที่เราฟังแล้วเราก็รู้สึกเป็นไงคะดีเลยแต่มีหลายประโยคที่เราฟังแล้วเป็นไงคะเรารู้สึกอะไรไม่ดีเลยนะคะค่ะเด็กๆคะวันนี้ก็ให้เรานะที่จะเลือกนะว่าเราอ่ะจะพูด แบบไหน หรือว่าเราอยากจะฟัง แบบไหนนะคะ เด็กๆคะวันนี้ให้เราเข้ามาที่จะฟังพระวจนะคำของพระเจ้านะคะอยู่ในพระคัมภีร์กิจการบทที่ 9 ข้อที่ 10 ถึงข้อที่ 31 ค่ะ ค่ะเด็กๆคะบทเรียนอาทิตย์ที่แล้วนะคะที่พี่ติ๊กสอนเราเรื่องของอานาเนียที่มาช่วยเปาโลใช่ไหมคะเป็นไงคะวางมือบนเขาเป็นไงคะเกล็ดก็หล่นจากตาแล้วเขาก็มองเห็นแล้วเขาก็มาเป็นคริสเตียนใช่ไหมคะแต่ว่าชื่อเสียงของเปาโลนะคะเป็นไงคะเมื่อก่อนก็คืออะไรคะข่มเหงคริสเตียนนะคะคอยจับคริสเตียนไปขังคุกก็คริสเตียนไม่ว่าอยู่ที่ไหนเขาก็จะอะไรคะไปข่มเหงนะคะคอยตามจับแล้วก็นำไปติดคุกทำให้พี่น้องคริสเตียนทุกคนก็เป็นไงคะไม่ค่อยชอบเปาโลนะคะเพราะรู้ว่าคนนี้คือคนที่ทำลายคริสเตียนนะคะ เพราะฉะนั้นก็เมื่อเขานะคะมากลับใจใหม่นะคะและตัดสินใจมาเป็นคริสเตียนนั้นเมื่อเข้ามาในกลุ่มของพี่น้องคริสเตียนก็ยังมีหลายหลายคนที่ยังไงคะยังไม่ชอบเขายังไม่วางใจเขายังไม่เชื่อว่าเขาน่ะจะมีนิสัยดีอาจจะแอบมาหลอกเราแล้วก็จับคริสเตียนไปขังคุกอีกก็ได้ก็เลยทำให้เปาโลนะคะ ไม่ค่อยจะมีเพื่อนไม่ค่อยมีใครอยากจะคุยกับเขาไม่ค่อยมีใครอยากจะเป็นเพื่อนเขาไม่ค่อยมีใครอยากจะคบหาสมาคมกับเขาด้วยเลยค่ะ เด็กๆคะวันนี้เราจะเรียนเรื่องของบารนาบัสซึ่งเป็นเพื่อนของเปาโลนะคะ บารนาบัสเขาเป็นคริสเตียนคนหนึ่ง ที่เป็นคนที่มีจิตใจ อยากจะช่วยเหลือผู้อื่น วันหนึ่งเขาก็ได้ข่าวว่าพี่น้องคริสเตียนโอ้มากมายพบกับความยากลำบากไม่มีอาหารจะทานไม่มีเงินทองที่จะซื้อของจำเป็นมาใช้เขาจึงตัดสินใจที่อยากจะทำสิ่งดีต่อพี่น้องที่เป็นคริสเตียนเขาจึงตัดสินใจที่จะขายที่ดินของเขานะคะแล้วเมื่อได้เงินมาก็เอามามอบให้กับคริสตจักรนะคะเพื่อที่จะนำเงินมาใช้เพื่อช่วยเหลือพี่น้องทุกๆคนนะคะ ทุกคนก็ชื่นใจยินดีและชื่นชมในสิ่งที่เขาทำเด็กๆรู้ไหมชื่อของบานานาบัสน่ะแปลว่าอะไร หลายคนอาจจะรู้นะคะว่าจะเฉลยบานานาบัสแปลว่าลูกแห่งการหนุนน้ำใจค่ะ และบานาบัสนะคะเมื่อเขารู้ข่าวของเปาโลว่าไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนกับเขาไม่มีใครอยากจะพูดกับเขาไม่มีใครอยากจะคบหาสมาคมกับเขา บานาบัสก็รู้สึกเห็นใจแล้วก็สงสารเปาโลเขาจึงอยากจะช่วยเปาโล จึงเข้าไปหาเปาโลและไปเป็นเพื่อนกับเปาโลไม่เพียงเท่านั้นเขายังพาเปาโลเข้ามาที่จะไปแนะนำกับพี่น้องคริสเตียนและยืนยันกับพี่น้องว่าเปาโลน่ะเขากลับใจใหม่แล้วนะเขาเป็นคนใหม่แล้วเขาไม่ข่มเหงหรือทำร้ายพี่น้องคริสเตียนอีกเขาน่ะรักพระเจ้าเขาน่ะเป็นพี่น้องอยากจะเป็นเพื่อนอยากจะเป็นพี่น้องในพระเยซูคริสต์ร่วมกับเราอยากจะร่วมรับใช้กับเราอยากจะทำสิ่งดีๆอยากจะช่วยเหลือพี่น้องนะจริงๆนะว่าเปาโลน่ะเขาเปลี่ยนไปแล้วเชื่อสิเขาเป็นคนดีแล้วนะ และพี่น้องคริสเตียนเมื่อได้ยินบานาบัสมายืนยันถึงสิ่งที่เปาโลได้เปลี่ยนไปทุกคนก็เริ่มเปิดใจทุกคนก็เชื่อบานาบัสก็เลยเริ่มเปิดใจที่จะรับเปาโลมาเป็นเพื่อนมาเป็นพี่น้องเขาเริ่มพูดคุยกับเปาโลเริ่มให้เปาโลเข้ากลุ่มเป็นเพื่อนร่วมรับใช้กันออกไปประกาศข่าวประเสริฐเรื่องของพระเยซูคริสต์ด้วยกัน เพราะว่าบารนาบัสเป็นเพื่อนที่ดีของเปาโลนี่เองจึงทำให้เปาโลสามารถที่จะเข้าแล้วก็อยู่ร่วมกับพี่น้องคริสเตียนคนอื่นๆได้เลยค่ะและทุกคนก็เริ่มรักกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันค่ะ เด็กๆคะเราจะเห็นชีวิตของบารนาบัสเป็นไงคะเขาอะไรคะเป็นคนที่หนุนน้ำใจเปาโลใช่ไหมคะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือพี่น้องคริสเตียนค่ะเด็กๆคะเด็กๆก็สามารถที่จะเป็นเหมือนเขาได้เป็นเพื่อนที่ดีเป็นลูกที่ดีนะคะและเป็นคนที่มีคำหนุนน้ำใจให้กับคนรอบข้างนะคะเด็กๆสามารถทำได้เช่นเราอยู่กับแม่ใช่ไหมคะเป็นไงคะแม่ของเรา ทำสิ่งดีมากมายนะคะจัดเตรียมทุกอย่างคอยดูแลเอาใจใส่เราเมื่อคุณแม่ทำหลายอย่างให้เรานะคะที่จะให้กำลังใจกับแม่อาจจะบอกว่าแม่ขอบคุณมากนะครับแม่เป็นแม่ที่ยอดเยี่ยมที่สุดของหนูจริงๆเลยเป็นแม่ที่ดีมากเลยค่ะเราก็เป็นการให้กำลังใจกับแม่นะคะหรือว่าจะเป็นคุณพ่อของเราก็ได้นะคะเราก็อาจจะบอกให้กำลังใจคุณพ่อนะอาจจะบอกว่า ป๊าสู้สู้สู้หรือว่าคุณพ่อสู้สู้สู้นะครับให้กำลังใจพ่อนะคะหรือว่าอาจจะให้กำลังใจเพื่อนๆของเราก็ได้นะคะเราอาจจะบอกเพื่อนว่าเนี่ยพระเจ้าไม่มีสิ่งใดที่ยากสำหรับพระเจ้าเลยนะพระเจ้าจะอวยพรเธอจะช่วยเหลือเธอขอพระเจ้าเสริมกำลังเรี่ยวแรงเธอนะคะหลายครั้งเราก็อาจจะเอาพระคำนะคะมาหนุนน้ำใจเพื่อนๆพี่น้องของเราได้นะคะหรือเราอาจจะถวายทรัพย์เพื่อช่วยเหลือพี่น้องที่ยากลำบากก็ได้นะคะหรือว่าเราสามารถที่จะอธิษฐานขอพระเจ้าอวยพรขอพระเจ้าเป็นคำตอบของหลายๆคนนะคะที่กำลังมีปัญหาอยู่เราก็สามารถที่จะทำได้นะคะขอให้เด็กๆนะคะได้ เป็นคนที่ได้เป็นคนแบบบานาบัสนะคะที่อะไรคะหนุนน้ำใจคนอื่นได้ช่วยเหลือคนที่เชื่อพระเจ้าคนที่เป็นพี่น้องในพระเยซูคริสต์เจ้าด้วยกันเด็กๆทำได้ไหมคะ ใช่ค่ะเด็กๆทำได้นะคะครูเชื่อว่าเราทุกคนน่ะทำได้ขอพระเจ้าอวยพรเด็กๆนะคะให้เราเนี่ยที่จะทำสิ่งนี้ในชีวิตของเราและพระเจ้าก็จะอวยพรเราอย่างมากมายเมื่อเราให้กับคนอื่นไปพระเจ้าก็จะให้กับเราอย่างมากมายนั้นด้วยค่ะ ก่อนจากกันนะคะเด็กๆหัวอยากให้เราร่วมใจกันอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าที่รักเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระคุณความรักเราขอบคุณสำหรับบทเรียนสำหรับชีวิตของบารนาบัสที่เป็นแบบอย่างการเป็นเพื่อนที่ดีการเป็นลูกแห่งการหนุนน้ำใจขอพระเจ้าอวยพรพระองค์เจ้าข้าเวลานี้เราอยากอธิษฐานที่จะอวยพรประเทศไทยพระเจ้าสถานการณ์โควิดขอพระเจ้ารักษาคนที่เจ็บป่วยติดเชื้อให้หายดีทุกคนในพระนามพระเยซูคริสต์ขอพระเจ้าให้ประเทศไทยที่จะไม่มีคนติดเชื้อโควิดอีกเลยในพระนามพระเยซูคริสต์เราขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรเด็กๆนะคะที่เขานั้นจะเติบโตเป็นคนที่หนุนน้ำใจคนอื่นและเป็นคนที่จะทำสิ่งดีต่อทุกคนต่อพี่น้องคริสเตียนที่จะช่วยเหลือกันและเขาจะมีถ้อยคำหนุนใจผู้อื่นหนุนใจคุณพ่อคุณแม่ผู้ที่เลี้ยงดูเขาเพื่อนๆและทุกคนที่อยู่รอบข้างเขาขอพระเจ้าอวยพรอวยพรจิตใจและถ้อยคำของเขาที่ดีที่จะออกมาพูดกับทุกคนด้วยสิ่งดีๆพระเจ้าเราขอบคุณสำหรับบทเรียนนี้ขอพระเจ้าอวยพรเด็กๆที่จะเติบโตขึ้นพระองค์เจ้าข้าเป็นคนที่ดีเป็นคนที่พระเจ้าพอพระทัยเป็นลูกและเป็นลูกที่น่ารักของพ่อแม่พระเจ้าเราที่ฐานขอบคุณพระองค์ร่วมกันฝากซึ่งกันและกันและวันนี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนค่ะขอพระเจ้าอวยพรเด็กๆทุกคนนะคะ ใจพรค่ะ
กิจกรรมประจำสัปดาห์นี้มี 3 ชิ้นด้วยกันค่ะ ชิ้นที่ 1 ท่องข้อท่องจำพร้อมท่าประกอบ รับไปเลย 5 คูปองค่ะ ชิ้นที่ 2 ตอบคำถามมีทั้งหมด 5 ข้อด้วยกัน ถ้าตอบถูก รับไปเลยข้อละ 1 คูปอง รวมทั้งสิ้น 5 คูปองค่ะ และชิ้นที่ 3 พิเศษสุดๆ สำหรับน้องๆที่พูดให้กำลังใจ พูดหนุนใจกับใครก็ได้นะคะ และส่งเข้ามารับไปเลย 10 คูปองค่ะ สุดท้ายนี้อย่าลืมเว้นระยะห่าง ล้างมือและใส่แมสเมื่อออกจากบ้านนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
มีความเชื่อ
และรอคอย
เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube Ngm Jaisamarn ด้วยนะคะ